เออได้แล้วได้แล้ว <laughs>
เดี๋ยวเจอ คนตื่นทำกับพี่หนุ่มกรรชัย เดี๋ยวพี่เล่นเป็น player นะ
เออว่ะ
โอ้พิการอีกแล้ว โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กูเล่นไปเยอะหนึ่งไม่ใช่เหรอเฮ้ยมึงตีได้ทำไมมึงนี่ไม่ได้วะมึงเดินไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวไป
คนพิการไม่พอมาพิการเหรอ
โอ้ล้มแล้ว
เฮ้ยมึงพิการของจริงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนน้อง โอ้ยกูหัวมา โอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวกูเป็นไรเนี่ย ตัวกูเดินไม่ได้ ปกติมันต้องใช้มือค้างไม่ใช่เออ มากูก็พิการไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
ไม่นี่กูต้องทำนี้กูเดินได้แล้ว
แกขยับได้ดิต้องไปขยับได้
เฮ้ยทำไมปุ่ม W กูกดไม่ติดวะ
เฮ้ยแล้วมันอยู่สูงเกินคนพิการมันสูงที่หายมันจะตียังไงอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมึงล้มทับคนพิการ เหี้ยเอ้ย คนพิการเรียกเพื่อนมาช่วยแล้ว
อุ้ยมีหนุ่มกันใจปาระเบิดแน่ แก
เฮ้ย
แกจะขยับวันไหน
มึงสงสารคนพิการหน่อยดิเหี้ย กูสู้ไม่ได้นะกูปาหินอย่างเดียวเลย
โอ้ยปลาหินกูจะตายแล้ว ไปละกู แต่จริงแกคานไปถ้าแกคานไม่ได้ข้าตายแกชนะเลย
กูกำลังไปอยู่กูกำลังไปอยู่ กูกดไม่ได้จริง เฮ้ยกูต้องไปเซตตั้งค่าแล้ว
เจ็บเลือด
ก็ WASD ไม่ใช่เหรอวะ ปุ่มมันค้างที่ Windows เหี้ย กูไม่สนอะไรเหี้ยเล่นต่อเหี้ย
โอ้ย โอ้ยตีไม่ถึงคนพิการมันเตี้ย
มึงแพ้คนพิการเหรอเหี้ย
คนพิการมันเตี้ยจะตีไม่ถึง
หรือพ่อแพ้คนพิการเหรอ
ต้องเอาให้ถึงกับคนพิการ เดี๋ยวแก้อีกทีเดียว จะตียังไงให้ถึง เนี่ยมันตีไม่ได้
まさか。いいぞ。
อย่าตีมันสิ โดดแล้วว่าพี่ไก่ โอ้ยกูแตก กูตีไม่ถึงมันคานไหนกูจะตียังไงอ่ะ เดี๋ยวได้ยัง
ไม่ได้เหมือนเดิม
覚悟こそ幸福。